สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับเมื่อนี้เขาได้รถอีแตนเขามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้จะเป็นอ่ารถอีแตนหกล้อนะครับ มีสโลพร้อมนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่อง อาร์ ที สิบสี่แล้วนะครับ มาพร้อมกับไดสตาร์ทนะครับ คันนี้ทางร้านจะไปเช็คไฟให้พร้อมนะครับอ่าให้ไฟนะครับ ติดทุกหลอดเลยนะครับตัวนี้ เช็คไฟให้ไหมนะครับ แล้วก็เดินเดินไดสตาร์ทให้พร้อมนะครับ เมื่อที่ลูกค้ารับรถนะครับ ทางร้านจะเอาหม้อแบตไม่ใส่ให้พร้อมลูกนึงนะครับก็หมายความว่านะครับ ลูกค้าจะเอาไปนี่จะพร้อมใช้งานเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ผมลองขับเบิ้งนะครับ เกียร์กับเขาง่ายนะครับ เกียร์จะมีอยู่หาเกียร์เดินหน้านะครับ หกกับเกียร์ถอยหลังนะครับ จะมีเบรกมือพร้อมนะครับพวงมาลัยนี่ผมว่าหมุนง่ายนะครับ เหมือนจะเป็น power น้อยๆนะครับนี่ มีกระปุกนี่พร้อมนะครับ ผมมองว่าหมุนง่ายมากๆเลยนะครับย่างกับขับรถปิกอัพนะครับหมุนพวงมาลัยคันนี้นะครับ และก็เกียร์นะครับ จะมีสโลว์พร้อม เกียร์เดินหน้านะครับ หาเกียร์เดินหน้าหกกับเกียร์ถอยหลังนะครับ ตอนนี้ระบบเบรกยังไม่อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก เอฟ ซี นะครับ เอาเออเนื่องจากลูกค้าเดิมนะครับ จอดไม่โดนนะครับ ประมาณปีกว่าๆสองปีแล้วนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะไล่ไล่เบิ้งเบรกให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่อยู่ดีนะครับ ก่อนจะออกนอกร้านนะครับ ทางร้านจะไล่เบรกให้ไม่พร้อมนะครับ คันนี้นะครับอ่าจะมียางนะครับ ยางที่พร้อมใช้งานจะมีอยู่สองเส้นนะครับหรือเส้นเลยนะครับ สองเส้นต้องพุ่งกันล้นๆนะครับ เดี๋ยวทางร้านนะครับ จะหายางที่เป็นลายบรรทุกนะครับใส่ให้นะครับให้มันเกื้องกันนะครับ ก็คือออกจากร้านนะครับ ให้พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ นี่ยางยางตัวนี้กับบางงานเราจะหายางแบบที่ใส่ให้นะครับให้เป็นคู่กันสองเส้นเลยนะครับ เอาไปใส่ก็คือพร้อมบรรทุกเลยนะครับ ถ้าออกจากทางร้านนะครับ คันสีนะครับจะเป็นเหล็กล้างน้ำห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วนะครับ ทับลังกะ ไม่สามนิ้วครับ ไม่ก็ถือว่างามนะครับบ่ผุนะครับไม่ เดี๋ยวพาผมพาเบิ้งช่วงช่วงหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ พื้นเป็นยังไงแน่นะครับ นี่นะครับพื้นนะ พื้นไม่กับมีแบงแน่นะครับ แต่กะยังแข็งแรงอยู่นะครับ พื้นนะ นี่เอาไปกับพ่อบรรทุกเลยนะครับ กับบะน่าจะกว้างอยู่ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับ ความยาวเบิ้งด้วยสายตาอยู่ประมาณสามเมตรนะครับ ตัวนี้ กว้างกว้างเมตรเจ็ดสิบยาวสามเมตรนะครับ เดี๋ยวเอาเราไปเอาตลับเมตรมาวัดก่อนนะครับ จะได้บอกอ่า เอฟ ซี ให้นั่นเลยนะครับแต่อวยเบิ้งทางนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น <laughs> แทนเลอร์นะครับเฮ็ดไว้แล้วนะครับกำลังเฮ็ดให้ เอฟ ซี ทาง อ่าบ้านโนนสะอาดนะครับตำอ่านะครับนี่ กำลังขึ้นคันซีให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมหาตลับเมตรก่อนนะครับ ตลับเมตรสร้างมาใส่บนเนาะตลับเมตรสร้าง นี่นะครับกำลังขึ้นคันซีนะครับ ตัวนี้ กะเดี๋ยวอีกประมาณมือนึงสองมือนะครับกะแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกรอบนึงนะครับผมหาตลับเมตรแป๊บนึง นี่ก็อีกอีกคันหนึงนะครับ จะเป็นเหล็กรางน้ำห้านิ้วนะครับ ทับราง ทับรางสี่นิ้วนะครับตัวนี้กับแข็งแข็งอีกเช่นเช่นเคยนะครับตัวนี้ กับกำลังขึ้นโค้งครับเขาขึ้นโค้งพร้อมกันนะครับ สองอันนะครับ นี่กำลังแต้มไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีช่างมาไล่เก็บงามๆนะครับ อีกนะครับอ่ะไปเบิ้งอีแตนต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ตลับเมตรมาแล้วนะครับ จะวัดขนาดที่แน่นอนนะครับ ให้ F F C ได้ติดตามเลยนะครับ ว่า ขนาดมันเท่าไรแท้นะครับ นี่ได้ตลับเมตรมาแล้วนะครับ มองนั้นประเมินด้วยสายตานะครับ อันนี้เบื้องบนด้วย ตลับเมตรแท้นะครับเป็นไงนะครับ นี่เกาะนี่นะครับ นี่เกาะนี่นะครับ ลากมาปึ๊บ นี่ สุดนี่โอ้แม่นนะครับ เมตรเจ็ดสิบสีนะครับ นี่ นี่นะครับอยู่เมตรเจ็ดสิบพอดีนะครับ ความกว้างนะครับสำหรับความยาวนะครับ ผมจะกอจากตรงนี้นะครับ นี่ตรงปลายมันนะครับ นี่ ปั๊บ หลุด จับพูดเดียวนะครับกระซีทุลักทุลีเนี่ยนะครับ นี่ นี่ก่อนนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ ป๊าบเอามาห่อตรงนี้นะครับพื้นที่การใช้งานนะครับนี่ อยู่สามเมตรสิบนะครับ โอ้ก็ถือว่าคันใหญ่ใหญ่เติบอยู่นะครับสามเมตรสิบแต่แรกผมมองมาอยู่ประมาณสองเมตรแปดสิบบ่แม่นนะครับสามเมตรสิบนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าพ่อมันถูกเลยนะครับสำหรับความสูงนะครับ ผมจะวัดจาก อ่าคานบนนะครับนี่ นี่จากตัวนี้นะครับ ความสูงอ่ะ ปลามาหอข้างล่างนะครับนี่ อยู่เมตรสามสิบห้านะครับ ตรงที่พื้นที่การใช้งานนะครับ อ่าสรุปได้ว่ากว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบนะครับยาวสามเมตรสิบ สูงอยู่เมตรสามสิบห้านะครับคันนี้ก็มีฝาท้ายมาพร้อมนะครับ เดี๋ยวทางบ้านจะใส่เป็นฝาท้ายพร้อมเพราะว่าสาฝาท้ายเก่าได้มาได้มีมีมาอยู่นะครับคันนี้ ก็ถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ ยางกะจะเปลี่ยนให้สองเส้นนะครับเส้นที่ว่าสวยนะครับสองเส้นนี้จะเปลี่ยนหายางมาทุกใส่ให้นะครับ นี่นะครับนี่นี่กับยางนี่ที่เปลี่ยนให้ไหมนะครับ และการระบบเบรกระบบไฟทางร้านจะเดินให้พร้อมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ สินค้ากะต่อรองได้นะครับ ผมอันนี้จะเป็นสีเก่าจากทางโรงงานเลยนะครับ ผมก็มองว่า รถกะไม่ไหม้เลยนะครับ ตัวนี้นี่ นี่สีสีเก่าโรงงานนะครับ ตัวนี้ นี่เดิมเดิมโรงงานเลยนะครับ สำหรับลูกค้าใครสนใจสินค้านะครับกะสามารถแวะมาเบิ่งสินค้าได้นะครับ ที่ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ อยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้านะครับ อีกเบอร์กับศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปดนะครับ คันนี้กะมีบริการทางเงินสดและกะเงินผ่อนนะครับ เงินผ่อนกะวางดาวไว้ก่อนจากเครื่องนึงนะครับ ส่วนที่เหลือกะนัดกันอ้อยแล้วจังซี่ก็ได้นะครับ หรือจังใดลูกค้ามีจะไดกะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ นี่กับคันนี้ก็ถือว่างามนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สี ลองขับเบื้องเกียร์พวกเกียร์ก็เข่าง่ายนะครับ เกียร์ก็ถือว่าเข่าง่ายเลยนะครับ ระบบเบรกก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่า กะเอาไปอาจจะเป็นไล่ล้มเบรกนะครับ ถ้าล้มเบรกถ้าเบรกตายกะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเบรกให้ไหมนะครับ ตัวนี้ กะถือว่าเอาไปนี่กะผมมองว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้กะเพื่อเพื่อลูกค้าท่านใดนะครับ มักสินค้าที่เดิมๆนะครับคันนี้กะผมก็ว่าตอบโจทย์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ